กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนนะเจ้าพบกับช่องแสงเดือนบ้านหาดเช่นเคยวันนี้จะปามาที่ เอ่อบ้านสวนของเฮานะเจ้าซึ่งตั้งอยู่เลขที่ ร้อยห้าสิบหมู่หนึ่งตำบลนาแซงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางซึ่งวันนี้ที่สวนของเฮาจะได้ทำการขุดมันสำปะหลังเจ้า นี่เจ้า บริเวณรอบสวนนี่ก็จะมีเก้ามันแน่ เก้าเอ่อ ผักหวานตัวเจ้า ตอนนี้รถกำลัง ไถ สวนมันอยู่ กำลังทำการเก็บมัน เพื่อ นำส่งออกขาย อันนี้เก้าผักหวานของเขาเจ้า กำลังปงยอดงามอยู่เลย เจ้าหลายเก้าอยู่ผักหวานสวนเขาเจ้า เจ้า รถกำลังไถเอ่อ มันอยู่ เก็บมันกำลังจะเก็บมัน เจ้า ผักหวานของเขาก็ปงงามขนาดนั้น อันนี้รถที่จะขนมันไปขายเจ้า คนงานของเขาก็หลายคนอยู่ นี่เจ้ากำลัง เนี่ยมันเก็บมันอยู่ สวนเขานี่ประมาณสามไร่ โดยประมาณนะเจ้า อันนี้ก็เป็นเสียง ผู้สมัครสจนะเจ้า รถผู้สมัคร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางกำลังหาผ่านนี่ นี่เจ้าปั๊มพี่น้อง นี่เจ้าคนงานงานของเขาก็หลายอยู่ ราคาของมันวันนี้ก็ บ่ฮู้ว่า สองบาทกี่สตังค์นะเจ้า บ่แน่ใจแต่มันของเขา เอ่อใหญ่บ่ได้ลำมัน หัวมันของเขา เจ้า สวนของเฮาก็จะติดแหล่งท่องเที่ยวมนุษย์โบราณมนุษย์ ห้าแสนปีนะเจ้า อยู่ฝั่งทิศตะวันตก อันนี้ก็ บนห้างห้างสวนของเฮาเจ้า มีบ้านเลขที่มีไฟหมดอะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแสงเดือนบ้านหาดได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะเจ้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเป็นน้องไปเพียงแต่อีกก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไล่หน้านะเจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า